จับโคล
เลิกเล่น Engineer แล้วเหรอ
นี่ก็ได้ มัน
ครับ
คือไอ้ไม่ได้คือไม่ได้ยังยังแบบไม่ได้แบบเล่นตัวไหนชำนาญแค่อยากได้แบบอาการตัวรอดในแมปมากกว่า <laughs> ขันแค่ว อยากลุยแล้วก็แม่งเสือกไม่สนใจบางทีแม่งใครอ้อมมา ยอมไปดวลกับเขาหนึ่งต่อหนึ่งเลย <laughs> อย่างใครมาย้อนตุ๋ยไม่ได้อ้าวหญิงเข้ามาแป๊บนึง จบแมปนี้ได้ไปส่งหมูยอครับ
หมูยออะไรวะหมูยออุบลอ่ะ
Every choice matters.
น้องคลาย เต็มไม่มีไอ้ ดีไม่มีเหมือนเขาวะน่ะเกลือป้าน่ะข้างล่างน่ะ
ไม่มีใครเล่นกับ
สีแดงน่ะ
Emergency alert! A tsunami has resulted in major collapses in our defenses. Our intel tells us that G T I plan to take advantage of this and launch an attack. In the wake of disaster, they cannot resist fanning the flames of conflict. Fall in and take down any G T I forces you see. Fortify our defenses at all weak points. Beware of paratroopers from above.
ท้าย
Show them no mercy. Drown them in the sea if you must.
โอ้ย โหลด โหลดช้าจัง ที่หนึ่งเขาได้ยี่สิบสามละยี่สิบตายสามละ
ใช่เหรอ เกมกันเนี่ย
<laughs> ใจร้อน <laughs> ใจร้อน
ปกป้องเขตของคุณ เข้าประจำตำแหน่งศัตรูจะจู่โจมอย่างหนัก
ดีตัวละครมึงนี้มันสามารถปักเข็มไอ้เพิ่มเลือดได้ป่าวะ
ได้
มันได้ตัวไหนตัวหมออย่างเดียวเหรอ เพิ่มเลือดไหมหรือมันทำอะไรที่มันปักแขนใส่น่ะมันคือทำอะไร
อ๋อเพิ่มเลือดได้ได้แค่ได้แค่ได้แค่หมอไม่ตาย
เอาเหรอ
ศัตรูได้ยึดเป้าหมายอัลฟา
แรงแท้ เคนสี่หนึ่งหกกันทั้งวันเลย โอ้หมอมาช้ากดเกิดแล้ว ไอ้ตาเอ็มบอกว่าถ้าเรากดเกิดมันจะเป็นลดแต้ม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ถ้าเป็นฝ่ายบุกอะ แต่นี่ฝ่ายป้อง
ฝ่ายบุก
ฝ่ายป้องกัน
โอ้ตายก็
อะไรก็ได้
ฝ่ายป้องกันนี้ หมอดีมากหมอ เราจะให้รางวัล นายเป็นคนที่แบบ support มากล้มปุ๊บชาร์จปั๊บไม่ถึงวิ โอ้มันรอตุ๋ยสะพานฝั่งนู้น
รายงานศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายอัลฟา
ฝั่งนู้นเลย หลบแบบ shooter ได้ไหม เดี๋ยวยิงจากไหนอ่ะ อ๋อฮอ ว่าอยู่อุตส่าห์นอนครับเนี่ยโอ้หมออีกแล้ว ทีมงาน แห่งภาระ
อ๋อ ไม่วาง ตรงไหน
ใครวะ จะมาตุยอย่างเดียวเลยเหรอเราเนี่ยฮะ ใส่คอกัน โอ้ยเบื่อรถถัง มุมตีกินอย่างเดียวรถถังเนี่ย อาศัยช่วงจังหวะ
ข้างหน้าเออเออ
โดดดีเหลือเกินในตัววีเนี่ย โอ้ยจะตายอีกแล้ว
แล้วทำไม
เฮ้ย เลือดรีไม่ทันเกิดตัวเมื่อกี้
เดี๋ยว
สูญเสียเป้าหมายอัลฟา
เราสอง
ไม่ได้เขาหารกันเพื่อไม่ให้ถึงศูนย์ เขาบอกว่าเอาคนละสามสิบสามไป damage ร้อย
ศัตรูยังเหลือทหารอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังพลยังแข็งแกร่งแต่เราต้องป้องกันเขตนี้ไว้ให้ได้
สาววิ่งมาให้ถอย อย่าฟาวเยอะอย่าฟาวเด้อ เห็นอยู่ เห็นหมอตรงข้ามวิ่งไปหามึงแล้วสงสัยไปชุบ
ตายแล้ว
โอ้มันคุมแม่นดีกว่าวะ เค สี่หนึ่งหกอีกแล้ว ขอบใจหมอ มุมนี้บอดแซบเลย
ไปหาปืนนี้มันเล่น
Thought I was a goner.
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมาย Bravo One
ชอบจริงกำลัง บุกไปประตูแล้วเพื่อนปาควันกับแฟกใส่น่ะ โอ้ยหมอ หมอ หมอก็ตาย เอ้าไอ้เกือบป่ะมาช่วย ขอบใจหลายไอ้ อ้าวโทษไอ้
ศัตรูได้ยึดเป้าหมาย Bravo One
อ้าสัตว์เรา <laughs> กระสุนโดนละไอ้ทีมช่องช่องนี้ ขมลอ่ะรถเต้น ไอ้บนไอ้บนเต็นท์ไปไหนวะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เยอะปะกี่ตัว
เยี่ยม ไม่รู้จะนับยังไงอ่ะ
เอาลูกกระสุนหมดอีกแล้ว
รายงาน ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมาย Bravo Two
มาได้ตัวหนึ่ง มาทางไหนมาทางไหนเออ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  โอ้ไอ้ไอ้ฝั่งตรงข้ามเออจะขอแอบก่อน บือบือ
มันก็มีอยู่แล้วนะ
โอ้
ศัตรูได้ยึดเป้าหมาย Bravo Two
อ่ะคนอื่นไม่โดนมาโดนอืม มุมมึงได้ ไอ้เต็นท์เหลืองไม่มีใครเฝ้าเลยไว้บีหนึ่งเนี่ยนาน โดนไปแล้วครับ
รายงาน ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมาย Bravo One ศัตรูได้ทำการเข้ายึดเป้าหมาย Bravo Two กำลังพลศัตรูเสียหายเพียงเล็กน้อยระมัดระวัง
โอ้ รถถัง แต่คอมันจะวิ่งตรงนี้อย่างเดียวเหรออ่ะพังละเอายังไม่พัง อ่าวิ่งไปหามัน
กำลังพลของเรากำลังจู่โจมเป้าหมาย Bravo Two
ไม่หลบนั่นก็โดนนี่อืม
Artillery barrage ready.
ด
บีหนึ่งโดนยึด
เป้าหมาย Bravo One
เกือบปะ เฮ้ย
Let's do an ink blot test!
ไหนวะ
ทะลุกล่องนะเนี่ย ถามจริง โอ้โหโดนหัวทุกดอก แต่ไม่ตาย ตายเฉย
โอ้ ไม่ได้ห่วงอะไรห่วงนี่นะมาแล้วมาแล้ว ล้มลงเฉยๆ เดี๋ยวแป๊บนึงขอ ชาร์จเลือดก่อน
G T I's time of reckoning has come. Feed them to the fishes.
เอ้า
นี่คือแนวป้องกันสุดท้าย รักษาเอาไว้ให้ได้
Strategic beacon ready to deploy.
ถอดแม็กสี่ห้าออก ถอด magazine หกสิบออกใส่สี่ห้าเหรอเนี่ย เล่นมาต้องกินแม็กแล้วเนี่ย
สี่ให้
เราจะปล่อยเป้าหมายสำคัญนี้ไปไม่ได้
Let's do an ink blot test!
รายงาน ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายชาลีทู
จะเห็นไหมน่ะขวาสุดของแมป ซ้ายเขารู้ไป ย้อนก่อน
นี่เห็นกระสุน กลุ่มนักกองผ้าเลยแบบ
ปกป้องเขตนี้ด้วยทุกอย่างที่มี ศัตรูได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อยเราต้องป้องกันเขตนี้ต่อไป
ตายเฉย อ้าวชื่อดีมันไปไหนวะ อ๋อที่หนึ่งหา ก็หาอยู่
เกิด
รายงาน
เกิดเลย
ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายชาลีวัน
ไอ้เกลือได้ฉายาอย่างเดียวไหมแต้มเท่าวะเนี่ย
รายงาน
เล่นบ่อยๆไม่ได้
ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายชาลีทู นี่คือแนวป้องกันสุดท้ายรักษาเอาไว้ให้ได้ รายงาน ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายชาลีวัน
เอ้า เฮ้ย
ศัตรูได้ยึดเป้าหมายชาลีวัน สถานการณ์เข้าขั้นวิกฤตยืนหยัดไว้ป้องกันเอาไว้อย่างสุดกำลัง
ฟันได้เยอะยังไง
โปรดทราบกองกำลังศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายชาลีวัน
จุดแอบก็เยอะเหลือเกินซีสอง
เรารักษาเป้าหมายสำคัญไว้ได้
ยิงมั่วๆได้สองเลยวะ คิดว่ามันมาเยอะขนาดไหนอะยิงมั่วๆได้สองตัว
นอนเป็นศพเหรอ
โปรดทราบกองกำลังศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายชาลีวัน
เชี่ย
ปกป้องเขตนี้ด้วยทุกอย่างที่มี
เอ้า อ๋อ มันวาง beacon ไว้ Charlie two
เสียเป้าหมาย Charlie One แล้วยึดมันกลับมาให้ได้
Appreciate it!
พวกมันไปเกิดตรงไหนวะ
Do an ink blot test!
ศัตรูยึดเป้าหมาย Charlie One แล้วมันเป็นไปได้ยังไงกัน
เราวิทยุกลับไปตอบมันได้ไหมว่าเป็นเป็นไปได้ยังไง แปะแม่นมากเลยนะ
Thanks!
เอา
กำลังพลที่อยู่ในเป้าหมาย Charlie One ถูกกำจัดแล้วไปกันต่อ
อ้าวหลบผิด <laughs> หลบผิด ได้มาหกตัว โอ้เยอะแท้ดีม
Reloading! Cover me!
ข้างบนข้างบน
โปรดทราบกองกำลังศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมาย Charlie Two ยิง guided missile แล้ว ศัตรูยึดเป้าหมาย Charlie Two ได้แล้วยึดมันกลับมา
โยนระเบิดอะ
You saved my life!
Guided missile ready.
Thanks!
ศัตรูยึดเป้าหมาย Charlie Two แล้วยึดมันกลับมาเร็วเข้านี่คือแนวป้องกันสุดท้ายรักษาเอาไว้ให้ได้ ปกป้องเขตนี้
หืม
ด้วยทุกอย่างที่มี
อ้าว
เลยฆ่าวะเขาเดินผ่าน
ยิง guided missile แล้ว นี่คือตำแหน่งสุดท้ายของเรารักษาไว้อย่างสุดกำลัง
Thank you!
ทัพ ของเรากำลังยึดเป้าหมายชาลีทูเข้าช่วยยิง support เดี๋ยวนี้ ศัตรูเริ่มลดลงแล้วยืนหยัดไว้ นี่คือตำแหน่งสุดท้ายของเรา รักษาไว้อย่างสุดกำลัง
Flanking obscures all!
ของเรากำลังโจมตีเป้าหมายชาลีทูส่งกำลังเสริมเข้าพื้นที่เป้าหมาย
งงว่ะ
Enemy cruise missile inbound. Find cover.
นี่คือแนวป้องกันสุดท้าย
เราจะแพ้ใช่ไหม
รักษาเอาไว้ให้ได้
แววแพ้มันก็มาตั้งแต่แรกๆแล้วนะ เรายื้อ
แล้วมึงดูของใหม่ไม่ยิงวะแต่ละตัว
ยึดเป้าหมายชาลีวันได้แล้วยึดมันกลับมา
ยื้อมาได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วนะ
Got a man down! The fog of war thickens!
ศัตรูกำลังอ่อนแอใช้โอกาส เราเสียการควบคุมเขต
อ้าวแพ้เหรอ
แพ้แล้ว
ทั้งหมด ปฏิบัติการล้มเหลว
เอาเวมันยึดเหรอแล้วเวลาหมดเวลายังไม่หมดเดยึด
ถอนกำลังทันที
มันยึด
ครบเหรอ
มันยึดได้ มันยึดครบ